สวัสดีนะคะ โอ้ยค่ำมากแล้วก็มืดเนาะ วันนี้สาวย่าพามากินตำ ถั่วค่ะ แมงทอด น้ำพริกขิงเมื่อเช้านี้ แล้วนึ่งปลาก็เหลืออยู่ แล้วด้านนี้ก็ผัก บุ้ง ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ก็จะมืดๆหน่อยมันค่ำแล้วเนาะมันค่ำแล้ว ถ้าเปิดไฟตรงนี้มันก็จะ แยงมาด้านนี้ค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ ตำถั่วกัน จิ้งหรีดก็ไข่ไข่ เห็นปะ บ่เห็นก็อดเอาเด้อเห็นตัวผู้กินก็พอละ เพิ่มของอร่อยมาก เจียวขิง ข้าวเหนียว ฝากระติบข้าวเหนียวก็ ให้รู้ว่าผ่านการใช้งานมายาวนาน ไม่ตัวไข่ไข่ เงียบเงียบนะ ตั้งกล้องก็ไม่ได้อายเหนียงตัวเองเลยนะ ภาพจริง ภาพจริงเสียงจริงไม่มีตัวแสดงแทน อ้วนก็อ้วนนะเนาะไอ้จังไดล่ะ ก็กินเนาะบ่แม่นดม แต่บางคนนะเนาะ อยากอ้วนไม่อ้วนกินยังไงก็ไม่อ้วน ตอนเด็กๆสาวย่าก็ผอมเด้อตอนเด็กๆก็ ใช้คำว่าเคยผอมมาก่อน <laughs> ตอนเด็กๆ สาวๆอ่ะ กินเยอะก็ไม่ขึ้น เพราะว่าระบบเผาผลาญยิ่งดีนะ เริ่มเข้าเลข 3 ไปเด้อ ลดยาก ว่าสิลดจั่งใดเนี่ยบ่ มีแต่กินกับกิน จริงๆ ไม่ใช่ว่ามาทำ YouTube แล้วกินนะคะ ที่ทำ YouTube นี่หัน กินเก่ง เพื่อนเขาเลยแนะนำว่า ลองเฮ็ด YouTube เบิ่งดู เพิ่นว่า แต่ก็เฮ็ดบ่เป็น ก็เลยให้น้องคนที่รู้จักเขาทำให้ เขาสมัครให้อะไรให้ แล้วเขาก็สอน อัพตรงนี้นะคะ อัพตรงนี้นะ อัพตรงนี้นะ แต่โดยปกติแล้วก็ชอบดู YouTube อยู่แล้วค่ะ ดูหลายช่องอยู่เหมือนกัน บางช่องก็ติดตามบ้าง บางช่องก็ไม่ได้ติดตาม เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้เนาะ อยู่ก็อยู่เฉยๆ เดี๋ยวนี้พอตัวเอง เรามาทำเอง ก็ติดตามหลายช่องอยู่ <laughs> กดติดตามให้ กดหัวใจให้อะไรนั้น แต่ไม่ค่อยได้เม้นเขาหรอก อื้อหือ ข้าวเหนียวเต็มมือ ที่ทำนี่ไม่ใช่ว่า โอ้ อยากเห็นเขาทำไหม มีคนก็บอกหลายคน เพราะตัวเองกินแล้วแบบมาอัพลงเฟซไง บางทีไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย แกบอก ยาย่าทำไมไม่ทำยูทูบ สาวย่าทำไมไม่ทำยูทูบ อะไรอย่างเงี้ย ลองทำสิ ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น หลีกเลี่ยงมาแบบเป็นปีอะค่ะ แบบทำไม่เป็น ทำไม่เป็น ก็เลยวันนั้นก็เลยออกไปข้างนอกก็เลยไปเจอน้องเขา ว่าหนูสมัครเฟซบุ๊กเป็นไหมลูก บอก พอดีน้องเขาเลยสมัครให้ ก็เลยสอนว่า ให้ตรงนี้ตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ โอ้ แซ่บหลาย ตำมะถั่ว บ่ต้องตำหลาย ตำพอจ้ำน้ำ กินข้าวเหนียวตอนคืนน่ะก็อืดนะ แต่ชอบกิน แต่ก็อืด แซ่บ เป็นหยัง วันนี้สาวย่าไปแล้วนะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ อิ่มข้าวเหนียวอืด <coughs> อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าโอกาสหน้าสาวย่าจะพามากินอะไรนะคะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย